เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอก สราวุธ นุชนาถ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร บางละมุง มอบหมายให้พันตำรวจโท กรพงษ์ สุขวิสิทธิ์ รองผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธร บางละมุง ร้อยตำรวจโท ธงธวัช พลคร รองสารวัตรสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธร บางละมุง ชุดปฏิบัติการพิเศษ พร้อมชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธร บางละมุงลงพื้นที่ตรวจจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอบางละมุง ตามนโยบายพลตำรวจตรี ธวัชเกียรติ จินดาควรสนอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สาม คน พร้อมของกลางยาบ้าและยาไอซ์ รถยนต์อีกจำนวน สอง คัน โดยการจับกุมในครั้งนี้ทางด้านรตท ธงธวัช พลครรอง รองสารวัตรสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธร บางละมุง ชุดปฏิบัติการพิเศษ ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนำยาเสพติดเข้ามาขาย จึงทำการส่งสายลับทำการล่อซื้อภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งในเขตตหนองปลาไหล ก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาที่หนึ่ง นายคณินอพร้อมด้วยยาไอซ์จำนวน สี่จุดหนึ่งห้า กรัม และจากการตรวจค้นห้องพักอยู่ได้มีผู้ต้องหาที่สอง นายชยพล ติดต่อเข้ามือถือมาว่าจะนำยามาส่งทางชุดจับกลุ่ม จึงวางแผนให้มาส่งยา ก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ พร้อมของกลาง ยาไอซ์จำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ กรัม ยาบ้า สิบห้า เม็ด ซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์เก๋ง ฮอนด้า ซีวิค สีขาว นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาที่สาม นายมนชัย ขับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าวีออสีดำ ขับติดตามมาด้วย จึงทำการตรวจค้นก็พบยาไอซ์ ยี่สิบเก้า กรัม ยาบ้า ยี่สิบห้า เม็ด อยู่ในกระเป๋าในรถ จึงทำการตรวจยึดและนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม ที่สถานีตำรวจภูธร บางละมุง จากการสอบถามผู้ต้องหาที่สอง นายชยพลบอกว่าตนเป็นแค่พ่อค้าคนกลางคอยนำยามาส่งให้ตามกลุ่มวัยรุ่นในเขตอำเภอบางละมุง ส่วนเงินที่ได้มานั้นตนนำไปเล่นการพนัน ปั่นสล็อตในมือถือหมด จึงฝากเตือนคนที่คิดจะเล่นพนันในมือถือว่าให้เลิก เพราะขนาดตนขายยาเสพติดได้เงินมาง่ายมากก็เล่นจนเสียหมด ไม่มีทางได้แน่นอน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนและยาเสพติด รถยนต์ทั้งสองคัน ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร บางละมุง ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะ ว่าให้กวาดล้างจับกุมยาเสพติดจำหน่ายรายใหญ่รายใหญ่ในเขตบางละมุง ก็เลยทำการล่อซื้อนี้ก่อน ได้ยาจำนวนนี้ จำนวนสี่สี่ถุงเนี่ย แล้วทางนี้ก็ล่อซื้อต่อขยายผล ก็เลยนัดได้ตัวนี้ เรารับพร้อมตัวนี้ สองคนเนี่ย
สืบทราบไงนะ ถึงว่า
หึ
ก็คือก็คือสืบทราบยังไงครับ
ว่าทางนี้จำหน่ายยาเสพติดในเขตบางละมุง
ใช่ครับ อ๋อก็คือขยายต่อไปครับ
อืมก็เลยทางนี้เขา ก็ยินยอม ในการทำการขยายผลให้